1212 ETDA ชวนมาระเบิดไอเดียขั้นสุดไปกับโครงการ Ignite Creativity Challenge จุดประกายความคิด พิชิตภัยไซเบอร์ ทุกวันนี้มักจะมีมิจฉาชีพโทรมาหลอกลวง ทั้งข่าวปลอม โฆษณาชวนเชื่อ ล่อให้เราติดกับ เราขอท้าคนมีหัวคิด นักศึกษาและประชาชนทั่วไป ที่จะได้มาลองระเบิดไอเดีย ร่วมส่ง storyboard ผลงานประกวดเพื่อใช้พัฒนาต่อยอดเป็นวิดีโอความยาว 30 วินาทีถึง 2 นาที ภายใต้หัวข้อ สร้างสรรค์โลกดิจิทัลปลอดภัย ร่วมเตือนภัยไซเบอร์ โดยมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 107 ทีม และร่วมส่ง storyboard จำนวน 56 ทีม และผ่านการคัดเลือกจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานความร่วมมือของทาง ETDA เพื่อเฟ้นหาทีมที่ผ่านเข้ารอบทั้ง 5 ทีมสุดท้าย และเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาศักยภาพในวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมา เพื่อรับคำแนะนำจากทีมงานของศูนย์ช่วยเหลือราชการปัญหาออนไลน์ 1212 ETDA และทีมวิทยากรที่มีประสบการณ์ในการพัฒนาชิ้นงานให้แก่ผู้เข้าประกวดในรอบสุดท้าย เพื่อชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า 175,000 บาท มาร่วมจุดประกายความคิดพิชิตภัยไซเบอร์ หยุดเชื่อ หยุดโอน หยุดแชร์ ศูนย์ช่วยเหลือราชการปัญหาออนไลน์ 1212 ETDA โดยสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม